ก็สวัสดีครับผมก็ผม channel นะครับ โอเคนะฮะก็ คลิปนี้นะครับผมก็ผมจะขอบคุณทุกท่านเลยเฉยๆเนาะ ที่ ตอนนี้ช่องปัจจุบันผมก็ครบ1ปีแล้วนะครับผมก็คือช่องเก่าช่องปัจจุบันนะครับ ผมบูม channel นะครับคือช่องนี้แหละ ช่องที่2นะครับผมก็ช่องแรกอะช่องผมบินไปอะครบ1ปีแล้วนะครับผม คือช่องเก่าบูมรอยยิ้มที่สดใสนะครับ ก็เพราะว่าที่ช่องเก่าผมบินก็ว่าผิดกฎละเมิดชุมชนอย่างร้ายแรงของ YouTube นะครับผม นั่นแหละครับผม ก็ขอบคุณ FC YTD อีกรอบเลยกันนะครับ FC พี่คิด YTD ทุกคนเลยนะ ทั้งพี่คิด YTD แล้วพี่คิดด้วยคนท่านเปา ท่านแจ้ด้วยมั้ง ที่เอ่ยชื่อช่องเก่าผมอะ ก็ไปดูคลิปเก่าได้นะคลิปก่อนนะเนี่ย ช่องเก่าผมครบ1ปีอะ แล้วเรื่องช่องเก่าผมในคลิปก่อนนะเนี่ยนะครับผมก็ไปดูได้นะย้อนหลังได้นะครับผม เพราะผมเล่าละเอียดหมดแล้วครับ แล้วก็แถมไปด้วยเรื่องของคุณทิพย์ด้วยนะครับผม คุณบุญน้ำตาจังเนี่ย โอเคนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมทุกคนเลยนะทั้ง หน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่าเนาะ ที่หน้าเก่าก็มาจากที่ตามมาจากช่องเก่าผมบินเนี่ยนะครับผม ก็ขอบคุณหน้าเก่าในที่กดติดตามช่องปัจจุบันผมก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เราถึงทุกคนปัจจุบันด้วยนะครับคนใหม่ด้วยนะครับ เพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่ากันแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมอาจจะหน้ามืดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าขี้เกียจเปิดไฟนะครับผมเพราะเปียกไฟนะครับ <coughs> โอเคนะครับผม โอเคนะครับก็คลิปนี้อาจจะหน้าตาแบบ มืดหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้เปิดไฟห้องนะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆเลยนะครับผมก็มาไกลแหละอันนี้ช่องปัจจุบันผมเนี่ยถือว่ามาไกลกว่าช่องเก่าผมเยอะมากเลยนะครับผม จากที่ว่าช่องเก่าผมก็ประสบความ ล้มเหลวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ happy มากเลยนะครับผม เนาะช่องปัจจุบันผมเนี่ยถือว่า ดีกว่าช่องเก่าผมเยอะเลยนะครับผมก็ถือว่าเลิกทำไปแล้วนะคลิปคำไม่สุภาพเนี่ยผมเลิกทำถาวรเลยแล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ <coughs> มีแค่พี่คิด YTD แล้วก็คุณเบสนะครับผม MBB and APA นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมเนาะขอบคุณจากใจจริงนะครับ ก็ขอบคุณพี่คิด YTD ด้วยนะครับผมก็ที่มาคนแรกเลยนะครับที่มาให้กำลังใจผมในช่อง ปัจจุบันนี้ก็แล้วกันนะครับผมในกลุ่มท่านแจ้งเมื่อปีที่แล้วเนาะ เมื่อกลางปีที่แล้วนะครับผมในช่วงที่ช่องพี่คิดเขาเดียวไม่โดนปิดสร้างรายได้ยังไม่โดน YouTube ลบคลิปนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถามว่าผมเสียดายช่องเก่าไหมก็เสียดายครับผมว่าคลิปก็เยอะมากเลยนะฮะ คลิปเยอะนะครับผม เสียดายมากแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเริ่มจากศูนย์ใหม่ก็ถือว่าดีแล้วแหละ ตอนนี้ทางช่องผมก็ผ่านกฎมาเรียบร้อยแล้วแหละผ่านกฎมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่า ไม่คาดฝันเนาะครับ คือเก็บหลักกิโลไปแค่6เดือนเองเนาะผ่านแล้วอะนะครับผม อาจจะเป็นเรื่องของขยันแชร์ไลค์ทีด้วยแหละ <laughs> โดนตรงโดนเตือนมาสารพัดอ้าวทำไมกล้องมืดจังโอเคนะครับผมก็ปรับหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับผมก็ขอบคุณจากใจจริงเนาะขอบคุณมากเลยเนาะกับ คนใหม่คนเก่าเนาะแล้วขอบคุณ FC ช่องพี่คิดมาทีดีทุกท่านเลยนะครับที่มาตามช่องผมเนาะ ขอบคุณจากใจจริงนะครับโอเคแม่ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม